อ่ะ มา เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมนะ ตอนนี้กับผมผู้กองนะครับ เจอกันทุกวันนะจ๊ะ กับกิจกรรมดีๆนะสำหรับคนที่มียอดเติมหนึ่งร้อยบาทขึ้นไป สามารถลุ้นรับเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะ เข้าร่วมกิจกรรมลงทะเบียนก่อนสามทุ่มของทุกวันนะครับผม มาลุยสองวันนะ เมื่อวานกับวันนี้นะครับผมนะ แปดสองแปด หนึ่งสองสองครับ ผมจะไปแบบเร็วๆนะเพื่อนๆ เพราะที่ใช้เสียงได้ไม่เยอะนะ เก้าเก้าห้า เก้าหกเก้า
Remix by
แปดสามหก
Remix.
หกสามศูนย์ เก้าสองสี่ สามสามสาม สองสามสาม สามหนึ่งเก้า สามหนึ่งหนึ่ง สามห้าสี่ แปดเก้าหนึ่ง สี่ศูนย์เจ็ด แปดห้าเก้า แปดหกสาม ศูนย์สามสาม ศูนย์หกแปด ห้าเจ็ดเก้า หนึ่งเก้าสอง สี่ห้าแปด ศูนย์เก้าสอง หกสามศูนย์ เก้าเก้าศูนย์ สี่ศูนย์เก้า สี่ห้าสอง เจ็ดเจ็ดศูนย์ สี่เก้าแปด สี่ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สี่ครับ ขอไป สามสี่เก้าครับ สี่สามศูนย์นะ หกเจ็ดหนึ่ง ศูนย์สองแปดครับ หนึ่งสามห้า แปดหกแปด แปดหนึ่งห้า เก้าเจ็ดหก เก้าหกสอง หกศูนย์ห้า ศูนย์หกสี่ ต่อไปครับ เก้าเจ็ดหกครับผม ห้าหนึ่งสี่ครับ เก้าเก้าสี่ครับ หกห้าศูนย์ แปดสามแปด หนึ่งศูนย์หก สามห้าสี่ เจ็ดสองหก ต่อไปครับ เจ็ดเก้าหนึ่ง หกสองสอง หนึ่ง อ่า ศูนย์ศูนย์สี่ครับ หนึ่งศูนย์เจ็ด สามศูนย์สอง เก้าสองสี่ ห้าสองหนึ่ง ศูนย์แปดสาม ห้าห้าหก หกสามศูนย์ ห้าสองเก้าครับ ศูนย์เจ็ดแปด สามหนึ่งเก้า หกสี่สาม เก้าห้าสาม สองเก้าหนึ่ง เก้าสี่แปด สองสองห้า เจ็ดหกหก สองเก้าสองครับ หนึ่งสี่สองนะ สุดท้ายนะ สามสี่สี่นะครับผมนะ อ่ะ เราดูรายชื่อทั้งเจ็ดสิบท่านนะครับผมนะ ทำไมมาอยู่ด้านนี้นะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นกันไหม เอ๊ะทำไมมาอยู่ด้านนี้ มันเหมือนมันจะบั๊กนิดนึงนะ เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า รายชื่อตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะโพสต์หน้ากลุ่มเลยนะครับผม ตอนที่ผมลงไลฟ์ไปนะนะ แล้วก็ตอนที่ผมโพสต์นะ ผมก็จะระบุกติกาต่างๆเอาไว้ด้วยนะครับ ให้พี่ๆเพื่อนอ่านรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับผมนะ เราจะได้เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ จริงๆมันมี แปดตัวนะ แต่ว่ามันเห็นข้างหน้าแค่นิดเดียว เพราะว่าผมรู้สึกว่า โปรแกรมมัน มัน มัน อ่า มันบั๊ก กิจกรรมมีทุกวันนะครับผม กิจกรรมมีทุกวันนะ เป็นวันก่อนสามทุ่มนะครับผมนะ ที่เมื่อวานไม่ได้อะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่าฮะ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรมสองวันนะ แล้วก็เดี๋ยวลงไลฟ์เดี๋ยวผมโพสต์เลย โอเคครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีสวัสดีจ้า